สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ นะคะในวันนี้ <coughs> เราก็จะมาเอาชีวิตรอดกันนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ได้เอาชีวิตรอดแล้วค่ะ ตอนนี้รอดแล้วเนาะเพราะว่า คือคิดว่าตอนตอนที่แบบสร้างมาก็คิดว่าอัดแล้วนะแต่ไม่ได้อัดนะคะ โอเคก็ต้องขออภัยนะคะ <coughs> พอดูอีกทีอ้าวไม่ได้อัดด้วยว่ะก็ไม่เป็นไรเนาะ ซึ่งในวันนี้เราจะมาทำอะไรนั้นก็มาติดตามชมกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้เรา อ่า <coughs> นะได้ทำการ เอ่อไอ้นั้นแล้ว ได้ทำการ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  <coughs> ได้ทำการซื้อ เอ้ยไม่ใช่สิ ได้ทำการโก ได้ทำการ เออยังไงอะจะพูดยังไงดี ได้ทำการทำสร้าง ของลับนะที่ลับเนาะตอนนี้นะยังไม่รู้นะว่าเราอยู่ตรงไหนของแผนที่เนาะ แต่มั่นใจว่าน่าจะเป็นจุดของตรงที่เป็นแบบเนี้ย เออพอเห็นเนาะ <coughs> เป็นรูปแบบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมคล้ายๆสี่เหลี่ยม นะ โอเค ซึ่งประตูลับเห็นไหมคะ นี่มีกลไกอยู่นะ เราจะไปกลไกนะคะ โอเคค่ะตอนนี้ก็จะไปกดไก่นะ เห็นใช่ไหมล่ะ ซึ่งกดไก่อะไรนั้น นั่นก็คือกดไก่ อะไรบางอย่างนะคะ ถ้าจะมีสวิตช์แบบนี้นะจะมีที่เปิดที่ปิดอันนี้วิธีทำง่ายๆมากเลย สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ คลิปหลังเนาะ โอเค นี่ค่ะ แค่อี วิธีสร้างนะก็จะมีห้า ห้าประตูลับนะไปดูได้นะไปคลิปก่อนพี่เอาคลิปของคนอื่นมาให้ดูนะเผื่อ อ่าคนที่แบบเข้ามาก็แบบหา ห้าประตูลับไม่เจอก็ เข้ามาดูก็เห็นของเราก็อาจจะดูได้เหมือนกันเนาะโอเค อันหนึ่งนี่ง่ายๆเลยค่ะ กดปุ๊บฮ่าได้แหละโอเคแล้ว เอาน้ำขึ้นแล้ว พอละเออเอ้าเดี๋ยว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 ที่นั่นหายไปไหน ให้หนึ่งนะคะ ไอ้กดหายไปไหน อยู่ไหนวะ นี่ไง สวัสดีค่ะเออขอโทษนะคะ พูดผิด <coughs> พอดี รู้สึกเจ็บคอนิดหน่อยนะ ไม่ใช่นิดหน่อยแล้วล่ะ มากๆล่ะ ปิดนะคะ ได้สักที แบดบอยสักทีโอ้ยเราไม่ได้ สักที โอเค ก็ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ ว้ายกบที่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 กระโดดกระโดด เราสามารถทำฟาร์มตรงนี้ได้นะ ทำฟาร์มได้อะตุ้มตัวตัวโอ้โหมาเลย ทำไม่ได้ก็ทำตรงนี้เลย หนอ ได้นะ โอเค เอ่อคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนิดนึงนะเพราะว่าตอนนี้ต้องไปต้องไปกินข้าวก่อนนะคะ โอเค ก็รอให้มันแห้งเองเนาะ ตึ๊ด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 อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ตึ๊ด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 อ้า โคตรเอ้ยอะไรอะปล่อยให้มันแห้งเองนะ ว้าย ลืมไปว่า โอเค ห้า เฮ้ยอันเนาะ โอเคคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย